วิธีเปลี่ยนซิปกางเกงยีน เริ่มแรกก็ต้องทำการเลาะซิปเดิมออกมาให้ได้นะคะ สิ่งที่ต้องมีในการทำผ้ายีนก็คือ ด้ายเย็บเส้นใหญ่ ที่เป็นสีเดียวกันกับ ด้ายที่เขาเย็บกางเกงยีนมานะคะ เข็ม เริ่มต้นได้ตั้งแต่เบอร์ 13 เบอร์ 14 เบอร์ 16 เบอร์ 18 แล้วแต่คุณภาพจักร เวลาเปลี่ยนด้ายยีนเส้นใหญ่ทั้งบนและล่าง ให้ปรับด้ายด้านบนเข้าให้แน่นกว่าปกติ เพราะไม่งั้นด้ายจะงอกด้านล่างนะคะ ขั้นตอนการเลาะก็ ใช้ใบมีดนะคะ บางคนอาจจะใช้เป็นใบมีดโกน แต่ บางคนก็จะถนัดมีดคัตเตอร์เหมือนที่เราใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่าการใช้มีดคัตเตอร์เลาะงานเนี่ยเป็นอะไรที่ทำได้เร็วนะคะ หัวใจของงานซ่อมคือขั้นตอนการเลาะงาน ถ้าเลาะงานไม่เก่ง ได้เงินยากนะคะ ถ้าเราเลาะงานเก่งเราก็จะทำงานได้ไว พอเอาซิปเดิมออกมาแล้ว ก็ เอาซิปใหม่มาวางใส่รอยเดิมนะคะ ขั้นตอนการวางตรงนี้จะต้องให้เม็ดข้างล่าง มันเลยรอยโค้งซิปขึ้นมาประมาณ ครึ่งถึง1เซนนะคะ จากนั้นเราก็วางซิปใส่ริม ที่เป็นรอยโค้งเดิม ให้พอดีริมนะคะ ไม่งั้นเวลาเราติดกระดุมแล้วซิปมันจะไม่ตรง วิ่ง2รอบจากนั้นทำการโค้งซิป หรือจะเย็บตัดหัวก่อนก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน อันนี้เราก็โค้งซิปลงมาให้ลงรอยเดิมนะคะ ยก ไอ้ก้นซิปข้างหนึ่งนะคะ หักขึ้นไม่ให้มันเหยียบ กดย้ำ แล้วก็วิ่งอีกเส้นหนึ่ง ขนาดความห่างของด้ายเราก็ดูตาม ที่ว่า ขนาดของด้ายที่เขาเย็บมานะคะ มันห่างแค่ไหนเราก็ปรับให้มันห่าง เท่าๆกันนะคะ มันจะได้ดู balance กัน จากนั้นเราก็จะมาทำการเย็บตัดหัวนะคะ โดยการ ตัดซิปส่วนเกินทิ้ง ซิปที่ร้านจะมีขนาดเดียวนะคะ คือซื้อมาขนาดเดียวคือ 7 นิ้ว เพราะว่าซิปยาวสุดมันจะอยู่ประมาณ 7 นิ้วนะคะ เป็นขนาดที่เขาใช้กันทั่วไป ถ้ามันเกินก็ตัดทิ้งได้นะคะ เพราะว่าซิปที่เราใช้เป็นซิปหัวล็อกอัตโนมัติ หัวซิปอยู่ตรงไหนซิปก็จะล็อกนะคะ ไม่ได้มีปัญหากับการตัดหัวซิป จากนั้นรูดซิปขึ้น ใช้ชอล์กขีดตำแหน่งตรงรอยขอบที่เราจะเย็บอีกข้างหนึ่ง ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เนี่ยถ้าเราทำสองข้างเนี่ย ถ้ามันจะไม่เท่ากันก็อยู่ขั้นตอนนี้แหละนะคะว่า เราวางได้ดีแค่ไหนนะคะเรากะ เราวัดได้ดีแค่ไหนนะคะ เพราะว่าบางคนจะชอบบอกว่าทำเสร็จแล้วหัวซิปมันจะสูงต่ำเนี่ยแหละขั้นตอนการขีดเหมือนที่เราบอกเนี่ยถ้าเราขีดไม่เท่ามันก็ไม่เท่านะคะหรือบางคนขีดเท่าตอนไปจับยัด ยัดไม่พอดีมันก็สูงต่ำประมาณนั้น จากนั้นก็เย็บซิปอีกข้างหนึ่ง วางซิปดูสาบด้านล่างด้วยนะคะให้มันได้แนวตรง ถ้าเราอยากจะทำง่ายก็ใช้ตีนผี ไอ้ธรรมดาที่มันเป็นซีกเล็กๆอีกข้างหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้ตีนผีธรรมดาซีกใหญ่มันก็จะเย็บยากนิดหนึ่งเวลาเราทำซิป ทับคิ้ว ก่อนที่เราจะทับคิ้วตรงเป้าเนี่ย ติดกระดุมดูนะคะความสูงต่ำถ้าได้แล้วก็ทับได้เลย ราคางานเปลี่ยนซิปเริ่มต้นได้ตั้งแต่เท่าไหร่40 บาท 50 บาท 60 บาท 70 บาท 80 บาท 90 100อะไรก็ว่าไป อยู่ที่ คุณภาพซิปราคาซิปที่เราซื้อมาใส่ให้ลูกค้านะคะ เย็บยึดด้านในเพราะว่าเราไม่ได้ย้ำตัวหนอนออกมาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้งานเปลี่ยนซิปที่ออกมา สวยงามทรงเดิม ซิปหัวอยู่ตรงไหนก็ล็อกไม่จำเป็นต้อง มีเม็ดข้างบนก็ล็อกประมาณนี้นะคะถ้าซิปคุณภาพ เรียบร้อย